หลวงตาคอฟฟี่โคตรเฟี้ยว มีรูปปั้นพันท้ายนรสิงห์ด้วยนะเพื่อน หยอดเหรียญใส่บาตรแล้วก็เป็นพานไปหยอดบนพระองค์ใหญ่ เรากำลังไปวัดศาลพันท้ายนรสิงห์กันนะฮะ ไป โอ้โหหลังคาสวยมาก เนาะ หลวงตาคอฟฟี่โคตรเฟี้ยว
Okay.
เฮ้ยป้ามุมนี้ก็สวยนะ
ถ่ายไว้มีถ่ายวิดีโอไว้เลย สวย หลวงตาคอฟฟี่ในบริเวณวัด
เฮ้ยมีเอสด้วยป้า
ศาลพันท้ายนรสิงห์ฮะ
มีเอส
กินไหม
ลองสักแก้วไหม
เอาดิ
เอาอะไรดี ค่ะแก้วเดียว
อเมริกาโน่มะพร้าว เมนูเขาทำสวยด้วยนะเพื่อน ไม่ได้เลย เราลองอเมริกาโน่มะพร้าวนะฮะ หลวงตาคอฟฟี่ ตอนนี้เราก็อยู่กันภายในบริเวณวัดศาลพันท้ายนรสิงห์นะฮะ เดี๋ยวเราจะเดินขึ้นไปเฮ้ย โอ
อ่ะต้รงนี้เนี่ย
พระแม่ธรณีบีบมวยผม
โอ้มันเริ่มเลยค่ะ
องค์ใหญ่มาก
วัดศาลพันท้ายนรสิงห์ตั้งขึ้นเมื่อปีพุทธศักราช 2550 ผู้สร้างวัดคือพระครูปลัดชลอ
เราขึ้นไปนะเพื่อน
วิมะโล เจ้าอาวาสของวัดท่าซุง จังหวัดอุทัยธานีนะฮะ เดิมมีชื่อว่าวัดพันท้ายนรสิงห์
หลังจากเติมคาเฟอีนเข้าเส้นเลือดแล้ว
เปลี่ยนชื่อมาเป็นวัดศาลพันท้ายนรสิงห์
พาชมวัดกันต่อฮะ
เพื่อไม่ให้ซ้ำกับวัดอื่น โดยสำนักงานพระพุทธศาสนาแห่งชาติเห็นชอบ เปลี่ยนชื่อวัดเมื่อวันที่ 29 ธันวาคม พุทธศักราช 2552 ได้รับพระราชทานวิสุงคามสีมาเมื่อวันที่ 25 มีนาคม
สวยจัง
พุทธศักราช 2554 ฮะ
ทางละลายหมดเลย โอ้โห ข้างในไหว้ข้างใน ใช่ใช่ตรงนี้ เฉพาะเจ้าที่เข้าเราเข้าด้านนู้น
ภายในวัดมีอุโบสถพระราชทานพรหมยานประดิษฐาน
ลมอย่างเย็น
พระประธาน สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าองค์ปฐม และมีรูปหล่อเกจิอาจารย์ชื่อดังหลายรูปด้วยนะฮะ
ฝั่งด้านนี้จะติดคลองโคกขามนะฮะเพื่อน
เช่น หลวงพ่อปาน
เมื่อกี้เราเข้าฝั่งถนนนะ
หลวงพ่อฤาษีลิงดำ เป็นต้น มีศาลาการประเรียนสำหรับประกอบพิธีทางศาสนา เช่น ถวายสังฆทาน ที่วัดศาลพันท้ายนรสิงห์ยังมีแม่ชีมาถือศีลเป็นจำนวนมาก มีพระเจดีย์จุฬามณี เช่นเดียวกับที่วัดท่าซุง ที่ชั้นสอง มีพระวิสุทธิเทพประดับ ด้วยกระจกประทับทั้งองค์นั่งห้อยพระบาทอยู่บนแท่นด้วยฮะ
มีว่าวด้วย เห็นตั้งนานแล้วแต่ว่าไม่เห็นเขามีนี่ไงเขามีธงชาติด้วยนะทรงพระเจริญนี่อยู่ตรงนี้ไง นี่ไงทรงพระเจริญนี่ไง โอ้ยาวเลยอ่ะ อ๋อหยอดเหรียญไปดูไหมล่ะ อ๋อที่เขาทำสังฆทานเมื่อกี้นี่ไง หยอดเหรียญใส่บาตรแล้วก็เป็นพานไปหยอดบนพระองค์ใหญ่ปึ้ง เหมือนที่นั่นไงที่นั่นก็มี วัดถ้ำเสือกาญจนบุรี หลวงพ่อปานวัดบางนมโคกับ พระแม่ธรณีบีบมวยผม
ก่อนจบคลิปนี้ฝากเพื่อนๆกดติดตามกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้เราทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับขอบคุณครับ